อยากจะได้ชุดปะยางจักรยานแต่ไม่อยากจ่ายเงินเยอะ ร้าน 20 บาทก็มีขายนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองปะให้ดูนะครับว่าปะได้จริงๆหรือเปล่า อันดับแรกนะครับ ก่อนปะยางก็ หายางที่มันแบนๆก่อน พอดีรถผมยางแบนพอดี ก็เลยจะปะนะครับ ลองดู ไอ้ชุดปะยางจักรยานที่เราใช้กันอยู่นะครับ มันก็มีราคา ตั้งแต่หลัก10 บาทจนถึงหลักร้อย บางครั้งเราซื้อมาแล้วบางทีมันไม่ค่อยได้ใช้งาน นะครับ บางทีมันก็แห้งไปของผมเนี่ยเจอบ่อยมากเพราะบางทีไม่ค่อยได้ปะ พอไม่ได้ปะมันก็จะแห้ง พอแห้งปั๊บจะเดินทางต้องซื้อใหม่อีกแหละ นะครับ ก็พอดีว่าถ้าเราจะซื้อของแพงหรือ จะต้องซื้อ ไอ้ที่มันเป็นชุดเนี่ย บางทีมันก็อันเป็นร้อยเหมือนกัน เดี๋ยวบอกก่อนนะครับ ว่าชุดจากร้าน 20 บาทเนี่ย มันจะมีอะไรให้บ้าง นะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวประแจตัวนี้นะครับ ซึ่งมันมีอยู่ในชุดอยู่แล้ว แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเหมาะสำหรับรถสมัยใหม่นะครับ เพราะรถสมัยใหม่เนี่ย เดี๋ยวนี้มันใช้แกนปลดแบบปลดเร็วแบบนี้แล้วนะครับ ไม่ต้องมาขันน็อต ที่ดุมล้ออีกแล้ว นะครับโอ้หลักๆก็ที่จะมีก็ใช้ประโยชน์นะครับ ก็คือเหล็กนะ คือของที่เราซื้อเวลาที่มันมีราคาแพงเนี่ย มันจะเป็นพลาสติกนะครับ มันก็จะไม่ทำให้ขอบล้อเป็นรอย อันนี้คือข้อแรกนะครับที่ต้องระวังคือเรื่อง ถ้าเราเป็นขอบล้อมีราคาหรือขอบล้อที่สวยเนี่ย ใช้อุปกรณ์จากร้าน 20 บาทเนี่ย โอกาสที่จะทำให้ขอบล้อเป็นรอยมันมีนะครับ ฉะนั้นถ้าจะใช้ของ 20 บาทก็ต้องระวังกับเรื่องขอบล้อนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามางัดยางกันก่อน ต่อไปก็คือตัวกาวที่มีมาในชุดนะครับ ก็จะมีกาวเป็นหลอดๆแบบนี้ แล้วก็แผ่นปะ ทั้งกลมทั้งเหลี่ยม 5 อัน ไส้ไก่มีมาทำไมก็ไม่รู้เพราะรถสมัยใหม่ไม่ค่อยใช้ไส้ไก่แล้ว ไอตัวติดจุกแบบนี้ก็ ไม่น่าจะใช้ประโยชน์อะไรได้ แล้วก็อันนี้แทนกระดาษทรายซึ่งคมมากไม่รู้ว่า จะ ใช้แล้วยางจะเป็นรูเพิ่มหรือเปล่ายังไม่รู้ โอเค ฉะนั้นมาเริ่มที่งัดยางออกมาก่อนแล้วกันนะครับ การใช้ตัวงัดยางที่เป็นโลหะมันดีอย่างตรงที่มันแข็งนะครับ แล้วก็ สามารถงัดยางขอบยางที่มันแน่นๆงัดออกมาง่ายถ้าเราใช้ตัวที่เป็นพลาสติกมันก็จะงัดยาก แต่ก็ต้องระวัง2เรื่องนะครับ ก็คืออย่างที่ว่าไปก็คือเรื่องของขอบล้อ อาจจะทำให้ขอบตรงนี้พวกนี้เป็นรอย กับ2คือ ระวังยางใน เพราะอาจจะแทงไปโดนยางในทีนี้ถ้าแทงไปโดนยางในเดี๋ยวยางในจะแตกหนักกว่าเดิม โอเค ได้แล้ว ก่อนจะปะนะครับก็ลองเอานิ้วลูบๆดูก่อนครับเพราะบางทีเนี่ย มันจะมีพวกหนามพวกเหล็กอะไรพวกนี้บางทีคาอยู่แล้วมันตำแล้วทำให้ยางซึมปะไปมันก็ไม่หายนั่นไงผมเจอแล้ว ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่นะครับ เศษลวด ตามอยู่ ทีนี้ มา ตรงนี้ครับเห็นไหมปุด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 กันไป ปล่อยลมออก แล้วเราก็เอาไอ้ขูดไป อย่าขูดแรงนะ แล้วก็แปะลงไปเลย ทิ้งให้แห้งให้กาวแห้งสักนิดแล้วก็แปะลงเลยนะ โอเค น่าจะใช้ได้แล้วนะครับ ใส่ทั้งปีกนี้เลยใช่ไหมใช่ครับใส่ไปครับทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวมันจะแห้งไม่เลยครับ ขอบล้อครับ เข้าแล้วนี่ไงขอบล้อเป็นรอยแล้ว ในการปั๊มแบบนี้ผมจะไม่ปั๊มจนยางแข็งนะครับจะปั๊มให้มันพอขี่ได้ แล้วก็ไปเติมลมเอาตามปั๊มน้ำมันหรือที่ที่เขาให้มีการเติมลมเพราะไม่งั้นกว่าจะอัดจนยางแข็งเนี่ยใช้เวลานานมากโอเค เดี๋ยวจะออกไปขี่ค่อยปั๊มอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้ปะไปแล้วนะครับ2วัน ออกมาขี่แล้วก็ไปเติมลมที่ปั๊มนะครับโดยปกติแล้วเวลาผมไปขี่จักรยานเที่ยวเนี่ยนะครับหลังจากที่ยางแบนเนี่ยผมจะถอดล้อออกมาแล้วก็มาเช็คว่ามีหนามมีอะไรอยู่หรือเปล่าถ้าไม่มีผมก็จะเปลี่ยนยางอะไหล่ใส่เข้าไปเลยผมจะไม่ปะตรงนั้นนะครับเพราะมันเสียเวลา แล้วก็ถ้าจะต้องปะจริงๆถ้าสมมุติว่ายางอะไหล่รั่วหรือไม่มียางอะไหล่เนี่ยถ้าจะต้องปะจริงๆผมจะปะแล้วก็เติมลมแค่พอประมาณแล้วไปหา เติมเอาที่ปั๊มข้างหน้าเพราะว่าตัวปั๊มลมแบบนี้นะครับเวลาจะปั๊มทีมันใช้ กำลังเยอะแล้วมันเหนื่อยนะครับ อันนี้ก็จะใช้ไว้สำรองสำหรับไม่ต้องสูบให้มันแข็งสูบให้มันพอไปได้ แล้วก็ไปเติมมาตามปั๊ม นะครับ มันจะง่ายกว่า สุดท้ายนะครับ วันนี้ก็สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าสำหรับท่านที่ไม่อยากจะจ่ายแพงเรื่องอุปกรณ์ในการปะยาง ชุดปะยางจากร้าน 20 บาทเนี่ย ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้ให้ดูแล้วนะครับ ว่าใช้ได้จริงๆ โอเคสำหรับวันนี้คลิปวิดีโอวันนี้ก็จบเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ